ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าการขอเขา เป็นการทำลายคุณสมบัติหรือว่าคุณธรรมที่มีอยู่ในตนเอง ใน สังคมของ ชาวพุทธทั้งหลายก็ มีจิตเมตตาเป็นที่ตั้ง ใครขอก็ให้ แต่ว่า ผู้ขอนะจะหมด คุณสมบัติหรือว่าจะหมดคุณธรรม ในการที่ตนเองเป็นผู้ขอ เพราะว่าก็แสดงว่า ตนเองไม่ได้ ต่อสู้ชีวิต ถึงที่สุดแล้วหรือยัง ได้ทำความเพียรได้ทำความพยายามต่อสู้ชีวิตเพื่อที่จะ ดิ้นรนให้ มีการทำมาหากินสุดกำลังหรือยัง แต่คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็คือขอเขาเรื่อยไป ในการขอเนี่ยในทางพุทธศาสนาท่านบอกว่ามันจะทำลายคุณธรรมหรือว่าคุณสมบัติของตนเอง ในประการแรกก็คือหิริ ความละอาย ความละอายที่ในที่นี้ก็คือความละอายแก่ใจ ถ้าไปขอเขาเนี่ยก็ตนเองก็ ไม่มีความละอาย ในการขอ แทนที่จะ พยายามทำมาหากิน มือเท้าก็ยังดีหรือว่ายังอยู่ในวัยมีกำลังที่จะทำมาหากินแต่กลับไม่ทำ แต่กลับ ขอคนอื่นเขาเป็นหลัก ไม่ว่าจะขออาหารหรือว่าขอทรัพย์สินเงินทอง การขอเนี่ย มันก็ทำให้ตนเองไม่มีความละอายแก่ใจ ในประการที่สองสิริ ก็คือ สีหรือว่ามิ่งฝัน มันไม่มี อาการขอเขาก็คือทำความมัวหมองให้กับตนเอง เป็นคนที่ ไม่มีสิริไม่มี มิ่งฝัน ไม่มีกำลังใจที่จะ ทำมาหากิน ที่สุดแล้วก็ย่อท้อแหละเป็นคนย่อท้อ เป็นคนที่ ไม่มุ่งมั่นในเรื่องของการที่จะ ทำมาหากิน เราก็เห็นอยู่ทั่วๆไปว่า บางที ยังหนุ่มยังแน่นยังแข็งแรงหรือว่า มือเท้าก็ดีแต่ว่าก็ไม่ยอมทำมาหากิน ก็มีอยู่ให้เราเห็นทั่วๆไป ในประการที่3ก็คือ ที ก็คือความรู้ คนที่ขอเขาเนี่ยก็คือหมดปัญญา ไม่มีความรู้ เพราะคนที่มีความรู้เนี่ยเขาก็จะ คิดหาวิธีทำมาหากิน คิดที่จะทำอย่างไรที่จะเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวเอาไปให้รอด นั้นผู้ขอก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้ เป็นคนที่ ไม่ขนขวายในเรื่องของ อาจจะใช้ วิชาความรู้มาทำมาหากิน คือโดย ทั่วๆไปก็คือบางที ก็ไม่ยอมเรียนตั้งแต่ต้นแหละ ไม่ยอมเรียนไม่ยอมหาความรู้ไม่ยอมหาศิลปะวิทยาที่จะ เมื่อเจริญเติบโตขึ้นก็เพื่อที่จะนำทำมาหากินเลี้ยงตัวเอง เมื่อไม่เรียนแล้วก็ไม่รู้ พอไม่รู้ก็ทำให้ตนเอง เกียจคร้านในด้านอื่นๆต่อไปก็คือเกียจคร้านทำการงานต่อไปอีกแหละ เมื่อขี้เกียจเรียนมันก็ขี้เกียจทำงานต่อไป ก็สังเกตได้ว่าจะเป็นอย่างนี้ ใน ประการที่4ทฤติคือความมั่นคง คือความมั่นคงในชีวิตไม่มี เพราะวันๆเอาแต่ขอคนอื่นเขา เพราะคนที่ขอก็คือไม่ยอมสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ยอมที่จะขนขวายว่าอาจจะทำอย่างไรให้มีที่อยู่ที่กินที่อาศัย ที่ จะต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเอง เพื่ออนาคตของตนเองเพื่ออนาคตของครอบครัว หมดความมั่นคง บางทีก็อาศัยเขาอยู่ไปวันๆแล้วก็อาศัยขอเขาไปวันๆเท่านั้นเอง ไม่มีความกระตือรือร้นที่จะทำชีวิตของตนเองให้มีความมั่นคง ในประการที่5กีรติคือเกียรติยศ คนที่ขอเขาก็คือคนที่หมดเกียรติยศนั่นเอง หมดเกียรติยศหมดศักดิ์ศรี เมื่อคนขอเขาก็จะเป็นอย่างนี้ หาเกียรติให้ตัวเองไม่ได้หาศักดิ์ศรีให้ตัวเองไม่ได้เพราะว่าการทำมาหากิน การหาความรู้เนี่ย มันทำให้ตนเองมีศักดิ์ศรี ที่ว่า เริ่มจากการเรียนเมื่อเราเรียนแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเองมีศักดิ์ศรีมีความก้าวหน้าในชีวิตต่อไป โดยการศึกษาศิลปวิทยาเพื่อที่จะดูแลตัวเอง พอมีศิลปวิทยาแล้วก็ทำหน้าที่การงานที่ดีเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของตนเองมีอยู่มีกินนั่นเอง แต่คนที่ขอเขาล่ำไปนะ ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี หมดสภาพ ใน ทั้ง5ประการเนี่ยท่านบอกว่า เพียงแต่ว่าเริ่มต้นว่า ขอ แม้กระทั่ง เทวดา ก็ยังหนี ฉะนั้นคนขอไม่ใช่ว่า มนุษย์ด้วยกันจะเบื่อหน่าย แม้กระทั่งเทวดาที่ มองไม่เห็นเนี่ยที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอากาศเทวดาหรือว่ารุกขเทวดาหรือว่าเทวดาที่อาศัยอยู่ใน ตามบ้านเรือนต่างๆยังหนีคนขอ จะทำมาหาอะไรกับมนุษย์ปุถุชนทั้งหลายที่เขาทำมาหากินเขาก็ต้องการที่จะเลี้ยงชีวิตของเขาอะ แต่ไอ้คนขอก็ก้มหน้าก้มตาขอมาเรื่อยไปอีกเลย ฉะนั้นในหลักธรรมในทางพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเจริญพรให้ญาติโยมเนี่ยท่านจะบอกว่าการขอคนอื่นหรือว่าการขอเขาเนี่ย มันทำลายคุณสมบัติของตนเองทำลายคุณธรรมของตนเอง อาตมาภาพก็นำหลักธรรมมา เจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร